อันดับแรกไปที่ไฟล์ เลือกที่ New เลือกที่ Image from Image File ไปเลือกไฟล์รูปภาพ เลือกเข้ามา กด Open กำหนดขนาดความสูงในที่นี้เอาสัก 2 เพราะว่าขนาดมีค่อนข้างเล็ก สูง 2 มิลนะครับ ขนาดประมาณ 40 คูณ 55 กดโอเค ได้ไฟล์เข้ามาดูที่ 3D View ดูที่พื้นไม่เท่ากัน คุณภาพภาพอยู่ คุณภาพของงานอยู่ที่ขนาดของภาพและความละเอียด พื้นไม่เท่ากันครับ พื้นไม่เท่ากัน อันดับแรกเอาพื้นออกก่อน เลือกที่ Create Boundary Create Boundary from Relief เลือกความสูงที่ต้องการ ในที่นี้โดยประมาณ 1 มิล ประมาณ 0.1 มิล กดสร้าง Create Boundary เปิดดูเส้นเวกเตอร์ จะเห็นเส้นครอบ Create Boundary เลือกเอาเฉพาะเส้นที่ครอบงาน ดับเบิลคลิก เลือก Zero Rate ปิด ปิด สร้าง smooth ให้งานดูดีขึ้นสักครั้งหนึ่งกด เสร็จเรียบร้อย คุณภาพบอกแล้วว่าอยู่ที่คุณภาพไฟล์ที่เอาเข้ามาครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา จะได้งานที่ต้องการโอเค